มาค่ะดอกหนึ่ง ดอกแหลกแหกหมานของมือนี้เอา งามๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ เริ่มสิออกห่างๆแล้วค่ะคนก็หาหลายเหมือนกัน ผู้ละดอกสองดอกก็หมดไป เก็บเรื่อยๆค่ะพอได้อยู่ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด ไปดอกนี้ใหญ่แฮงค่ะ ยังงามเลย นะ ดอกบ่ค่อยหนาปานใดออกบ่ค่อยหนาปานใดห่างๆ
ครับดอกเห็ดครับ
อืมก็ออกไปเรื่อยๆอยู่เนาะพอได้เก็บอยู่ บ่หมานก็หมาน
บ่ใคร
สุดนี้ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะมันดูเหมือนมีบ่งกิน แนมเห็นเฉย
ตั้งออกใหม่ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ
ดอกจุงเลยค่ะเหลือไว้ดอกหนึ่งในนี้โอ้มันดอกใหญ่คือกันตัวละ พอเฮา
ใหญ่เนาะ
เนาะใหญ่อยู่
เห็ดนี้นะครับ
ไม่ว่าไม่ใหญ่เลย ดอกนี้งามงาม
ช่วงนี้ก็สิได้แต่ละดอกเนาะ
คนหา
ใช้เวลาเติบครับ
คนหาหลายนำค่ะ เห็ดก็ออกเสียงห่างดอกบ่ค่อยงามปานใดอ่ะ เริ่มสิ เบิดช่วงมัน สาน้ำคือซื้อไว้ให้ลูกชายหลายสาแท้ เอามา
สาส่วนโต
ไปเอาใหม่มา ใหม่ก็เอายาวให้โพดมา มาลูกชายมา
เอามาตีดากเจ้าของบ่
เอามาแม่สิไว้ตีโต้เวลาดื้อๆ ใหม่มา หวงสำใดวะตานี่บ่ให้เฮาดอก เอาเอา ใหม่ก็บ่เอาออกมา
บ่ให้บ่ให้
มา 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 มาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา อุ้ยจะเป็นโผดโพ หวง
โอ้ย นี่ครับเห็ดเฮาครับ
เห็ดลังแหล่งามๆเลยค่ะ มีทุกเห็ดเลยเนาะ กำลังเริ่มออก
ครับอันนั้นคือเห็นว่าเห็ดผึ้งหวายนะครับ
เห็ดผึ้งหวาย
เห็ดชนิดนี้มีรสชาติขมครับแล้วก็
แต่ขมบ่แห้งเนาะขมแสบ
แม่น กินดิบได้นะครับผู้เฒ่ามากๆเห็ดผึ้งขาลายเนาะทางอุบลเพิ่นเอิ้น
เห็ดผึ้งขาลาย
ครับ เพิ่งดอกนึงครับ
เห็ดผึ้ง อันหนาเนาะ
โอ้ดอกงามเลยเด้
งามนี่กำลังออกบ่เนี่ย
นั่นครับ
เห็ดผึ้งอัดนา
ดอกงามเลยครับ
รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆค่ะแซ่บ
ครับนี่เห็ดปวกนะครับ
เห็ดผึ้ง คือเห็ดปวกน้ำแข็งเนาะ
แม่นเห็ดปวกจิกกันละมันออกหลายแต่พอเขาเขี่ยนี่เอาเดี๋ยวเด่นเขานะครับ ครับนั่นดอกนึงครับอันนั้นเห็ดน้ำหมากนะครับ
ที่ดอกหนึ่ง
ดอกส้นนี้กำลังแกล้งแสบครับดอกตุ้มนะครับ
เห็ดผึ้งตองจ้ะ
ครับดอกนึงครับ ประมาณจะมีละดอกมันบ่ค่อยมีบันได โมแมนดอกไหนโมแมน
บ่แม่น
เออเดี๋ยวดอกไหนแมน
เห็ดปวกดอกเดียวก็ตั้งปลูกมาทางสีต่างกันเนาะ
ดอกพอแค่นี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้แหละกำลังกิน
ดอกฝนมันเผยอ่อนๆ
ดอกนั้นหนาครับโอ้
พี่ดอกนี้งามเฮีย งามเนาะ
เห็ดผึ่งเนาะ
เห็ดผึ้ง
มันเผาละมั้งเอาหมดแล้ว เผาแล้ว
ไอ้มันเถาเนาะเห็ดผึ้งตองค่ะคนแสบจนไม่มีคนเห็น
ขายพวกขนมปัง
อืม ขาวดิ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดขาวดินครับดอกงามๆครับ
งามดีเนาะ
มันก็เป็นโฮมของมัน เก็บง่ายอยู่ดอกตูม ของหลายเลยนะครับ วันนี้พามาเก็บเห็ดหลากหลายครับ ด้านไหนเห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นบ่ น้อยอยู่เลยเนาะ
พี่
เอาแม่นี่เก็บไปก่อนนี่
ไผอ๋อ
ได้เลย จ่องอยู่ตรงต้นนะครับ
กำลังอ่อนๆเลย อืม งามเลย มีเปิดดอกเดียว แต่ก็ตาดีเบิดเนาะ ดอก
ดอกงามอยู่เด้ ขายาวเลย โอ้ยุงหลายยัง ยุงมันก็จะหายแล้ว
อืม เบิ่งขาเพิ่น
ดอกนี้ครับ
โอ้ขาเพิ่นก็ได้อยู่เด้อ
เห็ดเผิ่งกระจ้อนดำครับดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลยเนาะ เอามาเข้าป่าเห็ดตับควายต่อครับ เปลี่ยนโซน
โอ้ กำลังแสบๆเลยเด้เนี่ย
ดอกงามอยู่เด้อ
เอาแนมมาเห็น เมื่อกี้มันเก็บหม้องไหน
บ่เห็นเลยบ่
อืม โอ้ดอกหนึ่งอะดอกบ่ใหญ่
อยู่ทางไหนครับ ดอกนี้ก็น่าโอ้ย
ตัวดอกเพิ่น มันตาหักเนาะ
ครับดอกนึงครับ นี่ออกจากข้างทางเลย ดอกงามมากเลย ฝนตั้งเข้ามาแล้วครับ จะตกบ่นอนเนาะ ครับช่วงนี้เริ่มไหวเลยครับ หายากครับแต่ละดอกก็สิได้ครับ นี่คือว่าเห็ดเผิ้งต้องนะครับ เห็ดแดง ว้าด หลายอยู่ครับผม นี่แหละครับข้างหน้า เห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดแดงหน่อยครับ แกงแสบคือกันครับ ก็อยู่ที่ผู้มักแต่ว่าผู้เฒ่าเนี่ยมักคักเด้อเห็ดชนิดนี้
มาอยู่
มีผลต้องดอกหนึ่งครับกันนะ กูสิได้แต่ละดอกเนาะ
ช่วงนี้มันเริ่มบ่าย
ครับ นี่ มีเคลียร์เบิ่งมันมีจุ่มอยู่บ่ ไปตั้งหน้าเห็นบ่ตั้งหน้าหัวไปตั้งหน้าหัวเห็นบ่แม่ไปตั้งหน้าเออนั่นละ เออ งามเลยครับ เห็นบ่
อืมหมู่หนึ่ง สามดอกเนาะ นี่ก็คือ
โอ้ย ยังได้เงามาได้เพื่อใหม่ป่ะล่ะ
แค่นี้บ่ งามเลยเนาะ ปวดเข้ามาใหญ่งาม
ตรงนี้เต็มเลยครับผม
ต้องสำหรับผู้เฒ่า จังสิขยันล้าง เนาะ ที่แบบนี้ต้องคนใจเย็นล้างดีๆได้เนี่ย เอาหน่อยๆ
ครับ
เอาหน่อยแล้วกังวล อุ้ยจุ่มนี่ก็งามดีค่ะเห็นบ่
เห็นครับเห็นอยู่
มันอยู่ในในเราต้องเปิดใบตองเอาดอกมันบ่ใหญ่แฮะ แต่มันแกงแสบดอกมันแดงหนามแดงมันต้องอยู่ จุ่มหน่อยนี่นี่งามแฮะแม่ จุ่มมัน งามเนาะ
แม่
จุ่มโอ้งามค่ะ
โอ้ยขอโทษ
เนี่ย โอ้ พัดตีนอยู่ไดนอน
ครับ มักคุยลิงครับ ห้วยสำราญครับน้ำบก เห็ดเฮา เห็ดขาวดินทวนผมนึกว่าแต่เห็ดโพนครับ ดอกดู เห็ดเผิ่งกระจรดำครับ แต่ดอกกำลังงามแล้วว่าสำนี้
งามแฮงเนาะ
โอ้ ดอกงามเหมือนกัน
พี่ปงหวาเป้า ดอกเพิ่นแม่
ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว โอ้ย ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาหาเห็ดโดนเติบนะครับเห็ดบ่ใครมีไหมพี่น้องมันเริ่มหมดเชิญว่าหมดซ้ำเนาะ เห็ดส่วนใหม่ส่วนมากที่เฮาได้จะมีดอกดอกบานส่วนใหญ่ นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับจะพาไปหาเบิ่งเห็ดปลวกไฟเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ผมสลันเขาวนครับหิวข้าวแล้วไป ไปหาเห็ดแนวอยู่ในกินครับ อ๋อเห็ดเฮาก็งามเด้อครับผม เบิ่งเนาะ งามๆ